สำคัญมากอีกเรื่องหนึ่ง หนูจะไม่มีวันนี้ได้เลยถ้า ไม่มีพวกพี่ มันเป็นความฝันของหนูว่า วันหนึ่งนะ หนูจะต้องมีนักข่าวมาสัมภาษณ์หนูแบบนี้ แล้วพี่ๆทุกคนน่ะ ก็สอนหนูด้วย ลิลลี่อย่าทำแบบนี้นะ อย่าทำแบบนี้นะ การที่ลี่ออกโหนกระแส มันก็เป็นโอกาสของลี่แต่ถ้าพี่ไม่ทำข่าวหนู ไม่ตี ชีวิตของหนูออกไป หนูก็ไม่สามารถที่จะหาเงินได้ด้วยตัวเอง หนูเคยหาเงินได้1 ล้านบาทแล้ว แล้วเอาไปทำบุญ แล้วถ้าหนูหาเงินได้อีก1 ล้านบาท หนูจะดูแลพี่ๆทุกคนนะ อย่าทิ้งหนูนะ แล้วก็หนูดีใจมากที่ หนูได้เป็นลูกๆของพี่ทุกคนค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ สื่อมวลชนทุกๆสื่อเลย หนูขอสัญญาว่าเงิน ล้านที่2เป็นเงินของพี่ๆทุกคนนะ ถ้าไม่ใช่แสงของพี่ๆ หนูจะไม่มีโอกาสหาได้ครับ หนูจะไม่บอก หนูมีสิ่งดีๆให้แต่อุบไปก่อน เขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์ค่ะ ขอบคุณค่ะ